ไก่วันหนึ่งก็ขายประมาณสัก 15-16 ตัว ราคาตอนนี้เริ่มต้นธรรมดาอยู่ที่ 45 บาท เปิดมาประมาณสักปีกว่าๆครับผม ก่อนที่ผมจะมาเปิดผมเป็นวิศวกรเคยทำงานประจำอยู่ที่กรุงเทพก็อยู่บริษัทที่ปรึกษาเคยอยู่อิตาเลียนไทยทำงานด้านวิศวกรรมงานถนนอะไรพวกนี้ครับเหมือนกับว่ามันถึงจุดอิ่มตัวด้วยครับพี่แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากอยู่กับบ้านอยากอยู่กับครอบครัวแล้วก็อยากมีเวลาในการทำกิจกรรมที่เราอยากจะทำหลายๆอย่างก็เลยคุยกับแฟนว่าเฮ้ยเราจะไปยังไงกันต่อดีพอดีที่บ้านเขาเองก็มีสูตรข้าวมันไก่อยู่ย่านพระโขนงก็เลยตัดสินใจว่าเราลองเปิดร้านข้าวมันไก่ดูดีกว่าก็ไปเรียนทำกับเขาก็ไปฝึกทำสำหรับผมผมคิดว่าสูตรที่ผมมีที่ผมทำอยู่เนี่ยหลักๆคือเรื่องน้ำจิ้มแล้วก็วิธีการในการหุงข้าวต่างๆครับเรายังหุงแบบใช้แก๊สยังหุงแบบโบราณอยู่การต้มไก่จากสูตรดั้งเดิมเนี่ยเขาก็ต้มค่อนข้างพิถีพิถันอยู่แล้วแต่พอผมมาเป็นสูตรผมเองเนี่ยผมก็ต้มเขาเรียกต้มไก่สองน้ำพิถีพิถันไปอีกเพื่อให้ไก่มันนุ่มมันฉ่ำมันก็เป็นเทคนิคที่ทางร้านเป็นสูตรของทางร้านเราอะไรเงี้ยครับน้ำจิ้มจริงๆมันก็เป็นน้ำจิ้มที่ประยุกต์มาเป็นแบบไทยแล้วคือน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวบดแล้วก็ทางร้านเนี่ยจะให้เติมได้ครับคือลูกค้าถ้าต้องการบางคนก็ชอบทานน้ำจิ้มไม่เยอะเขาก็เติมได้เลยมีพริกขิงให้ใส่ ที่ร้านตอนนี้ก็มีเฉพาะข้าวมันไก่อย่างเดียวนะก็มีข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ผสมนะครับแล้วก็จะมีไก่สับสับผสมแล้วก็ไก่ทอดสับไก่ต้มสับทางร้านเราจะใช้ไก่เฉพาะเป็นไก่ตัวนะครับน้ำหนักที่ผมใช้อยู่ประมาณโล 7ไม่เกิน2โล2เพราะว่าไก่ตัวเนี่ยถ้ามันยิ่งตัวใหญ่เนื้ออกเยอะเนื้อเขาจะไม่ฉ่ำมันจะแน่นก็จะเป็นพวกไก่สาวไก่ที่น้ำหนักกำลังพอเหมาะมันจะเหมาะกับการเอามาต้มทั้งตัวแล้วทำให้เนื้อมันยังนุ่มยังฉ่ำอยู่อาทิตย์นึงขายตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับตั้งแต่9โมงจนถึงประมาณทุ่มหนึ่งร้านผมก็ตั้งอยู่หน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับประตู1ที่คนโคราชเขาเรียกว่ามทส ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านกาแฟคาสคาเฟ่ที่ร้านก็มีร้านน้ำปั่นเป็นร้านพี่ชายนี่แหละฮะเป็นสมูทตี้เข้มข้นมากถ้าได้ผ่านมาก็มาลองดูครับติดใจแน่นอนเชิญชวนนะครับลูกค้าทุกท่านมาลองทานดูถูกปากหรือเปล่าครับผมชิมแล้วมีปัญหาหรือว่ามีอะไรไงไม่ถูกใจตรงไหนอยากให้ปรับปรุงแล้วก็ยินดีน้อมรับมาเพื่อปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นครับผม